ร่าเสียศูนย์ไปเลยวันนี้เห็นป่ะ
การไร้จิตใจชนะการไร้ความรู้สึกจริงๆด้วย
หากเราพยายามต่อช่วงบ่ายอีกนิดแล้วก็รุชิฮาร่าต้องสติแตกแน่ๆเลย
อ่ะอยู่นี่เองเหรอ เอาเมลอนอร่อยๆมาฝากทุกคนด้วยนะจ๊ะ อาจารย์สิงหวราอุตส่าห์ซื้อมาให้นะเนี่ย
โอ้
ต้องแอบเอาไปแช่ในตู้เย็นไม่ให้อาจารย์อุรุจิฮาระรู้
กินเย็นๆเฮ้ยกินให้ฉ่ำใจเลยพยายามอีกแค่4 ชั่วโมงเอง
อีก4 ชั่วโมงอุรุชิฮาระต้องสำนึกค่ะ
หากทำสำเร็จก็ฉลองชัยด้วยเมลอนเนี่ยนะ
โอ้ จะไปได้สวยหรือเปล่านะ เนอะ
อามุชิรุ
โอ้ โอ้โอ้โอ้ โจบิ
โอ้ย
โจบิ
อ๋อเมลอนเหรอ ฮะ
โอ้เมลอนน่ากินจัง แต่ว่าอีก5 นาทีก็ถึงเวลาตรวจช่วงบ่ายแล้ว รีบๆจัดการเร็วๆเข้า
สุดท้ายก็ทำเป็นคนไร้จิตใจได้แค่3 ชั่วโมงเองอะเนาะ
ไร้จิตใจแพ้ไร้ความรู้สึกจนได้
ทั้งที่คิดว่ามากันถูกทางแล้วเชียว
เราจะมองข้ามคนแก่ไปไม่ได้ซะแล้วล่ะเนี่ยเนาะ
ทั้งที่คุณคาโต้ก็ดูเป็นคนธรรมดามากๆเลย
ทำยังไงถึงจะให้อุรุชิฮาร่ากลัวไปได้นะ
ก็คนที่มีความมืดเป็นเงาหลัง ก็ย่อมจะกลัวคนที่มีพระธรรมนำทางนะสิรู้ไหมอย่างนี้เองเหรอ
ถ้าจะไม่ใช่ละมั้ง
วันนี้คุณคาโต้ไม่มาหรอกเหรอคะ
ถ้าจะไม่มานะคะ
เราจะให้คุณคาโต้เขาดูอาการอีกทีหนึ่งอะหลังจากที่คุณหมอตรวจแล้ว
ก็เข้าใจอยู่ค่ะในเมื่อคุณคาโต้พูดน่าเชื่อถือกว่าคุณหมอต้องเยอะเลยนะเนี่ยจริงไหม
เนอะ อ๋อซิมิโกะ
พวกเธอคิดยังไงกันมั้ง
ยังไงล่ะฮะ
ก็จะให้ฉันมาแพ้ยายคุณป้าที่เดินเข้าเดินออกโรงพยาบาลนี้แค่3 ปีงั้นนั่นเหรอฮะเห็นทีปล่อยไว้ไม่ได้แล้วจะต้องไปเจรจามันรู้ดำรู้แดง
จะได้จ้าเหรอ
ตัวเอกโรงพยาบาลสัตว์ต้องมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น
ตัวเอกเลย
อือฮึ อืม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 
ทำไมถึงชอบหลบในซอกนักล่ะจ๊ะซึมิโกะ มานี่แล้ว ซึมิโกะมาเร็วซึมิโกะมาแล้ว
คุณคาโตะ
ค่ะ
หยุดทำตัวเป็นสัตวแพทย์เสียทีเถอะนะครับไปเรียนแบบอาชีพอื่นดีกว่านะครับ
เรียนเสร็จแล้วเหรอ
โอ้ตายละขอโทษนะคะฉันก็แค่เป็นคนพูดมากเท่านั้นเองนะคะ
เป็นคนพูดมาก
ค่ะ เช่นเป็นโรคอะไรหรือว่าจะรักษาด้วยวิธีไหนการได้ถามพวกเขาเป็นเรื่องที่สนุกมากเลยล่ะค่ะ
มันอย่างนี้นี่เองแสดงว่าเป็นคนรักการเรียนมากนะสิครับเนี่ยแต่ทว่านะครับ
ก็คุณเป็นคนเกลียดการเรียนนี่นาเนอะ
เอ๊ะ ทำไมรู้ล่ะ
โอ้โอ้อยู่ริจัง อยู่ริจังนี่ดา
โอ้ ยไม่ได้เจอซะนานทีเดียวนะคะ
โอ้แต่คิดถึงจังเลยนะเนี่ยคิดถึงจริงๆนะแล้วได้กลับมาจากโตเกียวเมื่อไหร่จ๊ะ
ยูริจังเหรอ
ก็3 ปีแล้วล่ะค่ะพอดีว่าสามีเสีย
อ๋อ อย่างนั้นเองเหรอเนี่ย
ยูริจัง ยูริโก ยูริจังเภสัชศาสตร์ใช่แล้วใช่เลยไม่ผิดแน่นอนยูริจังผู้ไร้อารมณ์ใช่
โอ๊ยขอโทษด้วยนะคะคือกำลังคุยอยู่สิคะเนี่ยงั้นไปก่อนนะ
เออ
ค่ะ
จ๊ะ
โอ้ เป็นท่านอาจารย์ นินจาปาช็อกประจำวิชาเภสัชเหรอ
ตายละ นึกออกแล้วเหรอเนี่ยนะ
อาจารย์เภสัชเหรอ งั้นก็รู้เบสิกการตรวจโรคพอควร
ผมต้องขอขอบคุณที่อาจารย์ช่วยดูแลผมครับ
ช่วยดูแล
ก็ในตอนนั้นอุรุชิฮา
แหม
โอ้
ร่ายังเป็นนักศึกษาคณะสัตวแพทย์มหาวิทยาลัยเอชอยู่เลยไงล่ะครับ
แม่ดีใจจังเลย โอ้โหคือก็ตอนนั้นอาจารย์ใส่แต่ชุดสูทดำหน้าตาบึ้งตึง
อ๋อ
แถมวิชาอาจารย์ก็สุดแสนจะยากที่สำคัญยังเคี่ยวด้วยแถมเวลาดุมากๆจะเจอช็อกบินใส่หัวก็ปิ้วเป็นประจำเลยล่ะครับผมจำได้แม่นยำเลย
แหมตายละก็มีแต่คุณที่โดนนี่เห็นนั่งหลับตลอดนี่นะ
โอ้ โห
ก็คนคนนี้ ทำงานพิเศษที่โรงม้ากลางคืนเพราะต้องหาเงินไปเสียค่าพนันละสินะ
ขอบคุณมากเลยครับเป็นเพราะอาจารย์ช่วยผมจึงจบมาได้ครับไม่งั้นตอนนั้นผมก็โดนไล่ออกไปนานแล้วล่ะครับเป็นเพราะอาจารย์ที่ช่วยไว้
แล้วทำไมตอนนั้นไม่ไล่ออกซะเลย
แล้วทำไมตอนนั้นไม่ไล่ออกซะเลยล่ะคะน่าจะได้ออกตั้งแต่ตอนนั้นนะคะ
ใน พวกเธอคิดจะหักหลังฉันเหรอ
เรื่องความเร็วในการตัดสินใจแล้วก็อุรุชิฮาร่าคุงนะไม่เคยจะด้อยไปกว่าใครเลยนะดูตอนนี้สิได้เป็นผอ.โรงพยาบาลยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม
ส่วนตัวอาจารย์เองก็ ดูจะเปลี่ยนไปมากเหมือนกันนะครับอาจารย์ ตอนนี้เป็นเหมือนเจ้าแม่กวนอิมแต่ตอนนั้นเป็นเหมือนอาจารย์แม่มดก็ว่าได้
ที่เป็นแม่มดก็เพราะมีลูกศิษย์อย่างอุรุชิฮาร่าคุงยังไงล่ะนะ
แต่ว่าทำไมถึงไม่ยอมบอกชื่อตลอด3 ปีที่ผ่านมาล่ะครับอาจารย์
ก็แหม ไม่อยากให้ท่านผอ.อย่างคุณต้องเสียความมั่นใจนะสิ
โอ้ ไปเอาหมอนนั่งมาให้อาจารย์เร็วๆก็สิแล้วก็น้ำชามาด้วยเตรียมเค้กมาด้วยอีกสองนะเร็วหน่อยเร็ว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 เข้าเร็ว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  อาจารย์ครับ เชิญดื่มของว่างก่อนดีกว่าครับ
โอ้ยขอบคุณมากนะคะ
การไร้จิตใจนี่แข็งแกร่งดีจริง
ก็สรุปว่าไม่สามารถเปลี่ยนนิสัยอาจารย์ได้อยู่ดีนะเนี่ย
จะว่าไปแล้วคือ
พวกหนุ่มสาวคิดว่าที่คุณคาโต้เธอมาโรงพยาบาลทุกๆวันเนี่ยก็เพราะลูกศิษย์จอมเหี่ยวนี่เอง